คุณกาละแมค่ะชื่อชื่อเต็มนะคะพัชรศรีนามสกุลอะไรนะคะ
ค่ะ ก็กำลังหาอยู่อะค่ะ
ว้าย ในกระบวนสี่คนพิธีกรที่นั่งคู่กันดูเธอเรื่องเยอะกว่าเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
หยิ่งเขาเลยขายออกมีเธอหาผัวไม่ได้คนเดียว
หนูไม่ปฏิเสธค่ะมันคือ <laughs> confirm ว่าหนูเรื่องเยอะเรื่องแยะเรื่องมากบางทีหนูก็รำคาญตัวเองบ้างเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็ต้องนั่งเลี้ยงผัวแล้วได้ผัวไม่ได้เรื่องหรอก
ไม่เอาค่ะหนูไม่มีวันจะนั่งเลี้ยงผัวเด็ดขาดค่ะ
ตกลงมีคนเอาเธอจริงๆเหรอที่ผ่านมา
นี่
เอาขอโทษค่ะ
<laughs> ค่ะ
ทำไมกินแล้วเฟี้ยงเขาทิ้งคะ
ว้ายไม่หรอกค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยกับเออพิธีกรพอพานเนี่ยนะคะก็ยังสนิทกันค่ะ
ค่ะ เราไม่เอ่ย พี เค แล้วกันดูไม่ดี
เออไล่ พอเป็นแฟนแล้วคนมันเหมือนกันมากอาจารย์นี่ค่ะเหมือนหนูอ่ะอยู่ในเป็นเขาเขาเป็นหนูอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นมันจะรู้ทันกันหมด
อ๋อ อะไรที่รู้ก็ไม่ต้องไปบอกเขาเรารู้
แต่เราแบบแหมอาจารย์ค่ะรู้ทั้งรู้อ้าวมันไปแบบว่ามีหญิงอื่นอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ก็ คนต่อไปแล้วก็เห็นเดียนได้ข่าวว่าจะไปยืนอยู่ในวงดนตรีกลางวงครอบครัวมารอบหนึ่งไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อ อ๋อวงศิลป์เจริญเหรอคะ เพราะเห็น
ชอบไมค์ที่นั่นเหรอคะ
เครื่อง ไม้ไม่เท่าไหร่นะคะ
อ๋อ
เครื่องดนตรีสิคะอาจารย์
เอาโอ้
มันดุมตุงเป้งเลยค่ะค่ะ
เครื่องเร้าใจ เอาเหรอคะว้ายตายเครื่องแน่นใช่ไหมคะ
แล้วที่สำคัญไม่ได้เครื่องเดียวนะคะมีถึงสามเครื่องด้วยกันนะคะพี่น้องอะค่ะ
อุ้ยเธอเล่นทีเดียวสามชิ้นเลยเหรอคะ
ค่ะเป็นแบบว่ามโหรีวงใหญ่นะคะ
เขาลือกันนะว่าตอนนี้เธอหันไปกินเด็กกับผู้ประกาศในช่องเดียวกันตอนนี้เธอกรุบกริบกับซี่โครงหมูอ่อนๆอยู่ เวลาเขาอัพรูปที่ไหนเธอก็อัพเอาไม่เชื่อดูสิคะเรามีเรามีหลักฐานเขาอัพที่นี่เธอก็ต้องที่นี่
เออ ใช่ใช่ใช่ นี่วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่พูดแล้วดูเหมือนสร้างภาพมากอ่ะมันไปวันเดียวกันจริงๆสาบานแล้วไม่รู้อ๋อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะรู้เอาอย่างงี้ว่าพูดผิดพูดผิดเดี๋ยวจะตายตรงนี้เดี๋ยว
พิรุษพิรุษพิรุษ
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟหล่น
พิรุษ
สมัครปีหนึ่ง
ว้ายตายแล้วใครอะ
เออว่าเออหนูเปลี่ยนไปมากจริง
เปลี่ยนละเปลี่ยนละเธอลองมองสิ แล้วเธอทำอะไรมาบ้างกับหน้าเธอเอง
ไม่เลยค่ะอาจารย์สามารถเอามือยันหนังหน้าหนูได้เลยค่ะทุกอย่างได้หมดค่ะ
หนูแม่แต่งตัวเก่งค่ะเนี่ยวันนี้หนูเว้านะคะหนูเผยช่วงไหล่ที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปและหนูพร้อมที่จะอวดต้นแขน
ค่ะ ค่ะ โอ๊ยตายแล้วนี่ไม่ต้องซูมนมสิยะฉันตกใจ
<laughs> เอออย่าซูมค่ะตากล้องอย่าซูมหน้าออกมันไม่ค่อยจะมีเข้าใจไหมคะ
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง สตาร์แม็กซ์ แซ่บทั้งช่อง